สวัสดีค่ะเพื่อนๆ AP ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับ AP อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในเปิดถุงช้อปนั่นเองก็ห่างหายกันไปเขาเรียกไงสักประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ได้มั้งเนาะคงจะคิดถึงกันนะคะ ก็มีติดภารกิจแล้วก็จริงๆ ในช่วงที่ติดภารกิจเราก็มีการช้อปปิ้งช็อปอยู่แล้วช็อปแทบจะทุกวันไม่รู้ช็อปอะไรกันนักกันหนาโอเค มาดูกันเลยดีกว่าว่าสิ่งที่เราช้อปปิ้งกันมานั้นมีอะไรบ้างนะคะ อย่างที่บอกว่าถ้าติดภารกิจการช้อปปิ้งก็จะต้องเป็นช้อปปิ้งทางออนไลน์หรือไม่ก็ pre-order แน่นอนค่ะ ไปดูกันเลยว่า AP ได้อะไรมาบ้างกันนะคะ อย่างแรกเลยคือก่อนที่จะนะ เขาเรียกไงได้มาก่อนเลย ก่อนที่จะไปทำงานต่อนะคะ ก็เป็นอันนี้ได้แบบแม่ค้า pre-order ญี่ปุ่นนะคะ ได้แบบ ต้อง Messenger มาก่อนเลย เพราะว่าถ้าส่งทางไปรษณีย์ AP จะติดอยู่ต่างจังหวัดแล้ว แม่ค้าก็น่ารักค่ะ ก็Messenger มาให้ก่อนเลย ก็เลยได้รับเลย ลงเครื่องปุ๊บวันนั้นได้วันนั้นเลย ก็ขอบคุณไปทางน้องพลอยด้วยนะคะ ที่กรุณานะคะ มาอย่างแรกที่ หลังๆเราบอกแล้วว่าเราชอบแล้วก็พยายามทำให้เป็นกิจวัตรวันหนึ่ง 3-4 ครั้งได้นั่นก็คือการมาสก์หน้านั่นเอง สิ่งที่ AP ได้มาก็คือมาสก์ทั้งนั้นเลยนะคะ อย่างแรกค่ะเป็นมาสก์ที่อยากลองจริงๆนะคะ เห็น คนซื้อกันเยอะอยู่แล้วก็เห็นหลายๆท่านก็รีวิว หมายถึงหลายท่านนะที่นี้คือแม่ค้ารีวิวดี แต่ยังไม่เคยเห็นบล็อกเกอร์ท่านไหนรีวิวก็เลย เฮ้ยมันน่าสนดีแล้วก็ชอบนะคะ เกี่ยวกับมาสก์อยู่แล้วก็เลยลองมา นั่นก็คือมาสก์ คอลลาเจน2ตัวนี้นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด2สูตร คือสูตรแรกเป็นสูตรคอลลาเจนผสมคอลลาเจนเลย สูตรที่2ผสมน้ำผึ้งนะคะ ตัวนี้นะคะ AP ได้ลองไป1ชิ้น คือมาปุ๊บลองเลย แล้วก็ถ่ายรูป น่าจะลงไปแล้วมั้ง ตัวแรกที่ AP ลองคือสูตรน้ำผึ้งนะคะ สีแดง คือ ในกล่องเนี่ยค่ะ มันราคาไม่แพงประมาณ210 บาทหรือ220เนี่ยจำไม่ได้นะคะ มันมีทั้งหมดด้วยกัน3แผ่นนะคะ กล่องหนึ่ง AP ใช้ไปแล้ว1แผ่นเหลือ1แผ่นเหลืออยู่2แผ่น คือใช้ดีมากคือเนื้อผลิตภัณฑ์ตัว essence ที่มันมีผสมน้ำผึ้งเนี่ย เหมือนในรูปเลย คุณคะ AP กลองใส่มือมา แล้วก็ถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวจะขึ้นรูปตอนท้ายวิดีโอให้ดูถ้าวิดีโอไม่ยาวเกินไปนะคะ หรือใครสนใจจริงๆ ไปดูที่แฟนเพจ Facebook AP ได้นะคะ ลงไว้แล้ว คือแบบมันเยอะมาก คือแบบถ่ายรูปให้แม่ค้าดูแม่ค้าบอก เยอะมากคือแบบสงสัยต้องลองแล้วอะไรอย่างงี้ก็เลยเขาจะบินรอบ2ก็ AP ก็เลยจะสั่งเขาเพิ่มไปนะคะเนื่องจากแบบมันดีมากใช้แล้วแบบหน้าชุ่มชื่นมากไอตัวคอลลาเจน มันไม่เหมือนน้ำ essence ทั่วไปมันเข้มข้นมันดึงๆเหมือนเนี่ย ให้ดู เห็นที่ช้อนไหมคะในรูปภาพเนี่ยค่ะ มันมีความเป็นแบบนี้เลยเป็นเนื้อเจลลี่เลยแล้วแบบเฮ้ยมันดีมันดีมากใครที่แบบ ชอบเที่ยวญี่ปุ่นหรือชอบช้อปปิ้งแม่ค้า pre-order หรืออะไรลองสั่งตัวนี้มาใช้ดูนะคะราคาไม่แพงแล้วก็ มัน AP ว่าราคาระดับนี้ กับคุณภาพของที่ได้มาขนาดนี้คือมันดีจริงนะคะอีกสูตรหนึ่งนะคะเป็นสูตรคอลลาเจนนั่นเองเหมือนกันค่ะข้างในมีทั้งหมด3ชิ้นเช่นกันนะคะ แต่สูตรนี้ AP ยังไม่ได้ลองเลยหน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวไปลองแล้วถ้าดีไม่ดียังไงจะได้อยู่ใน favorite ของ AP แน่นอนนะคะตัวนี้ ต่อไปค่ะก็ยังอยู่กับเรื่องมาร์กนะคะตัวนี้เป็นมาร์กที่ เอามาลองเล่นเห็นหน้าตาการเล่นมันแปลกดีนะคะน่าจะเป็นเกี่ยวกับเติมออกซิเจนให้น้ำหรือเปล่า AP ไม่แน่ใจ นะเนื่องจาก ญี่ปุ่นล้วนนะคะก็ขออภัยแต่เรามีวิธีการใช้ตามรูปภาพนะคะ ไม่รู้กล้องโฟกัสไหม ประมาณนี้ ก็คือให้ผสมตัวข้างในน่าจะมี A กับ B เดี๋ยวแกะเลยละกันนะเพื่อเช็คอยากรู้เหมือนกัน แกะออกมานะคะข้างในก็จะมี ใบอะไรของเขาเนี่ยแหละแล้วก็มี A กับ B จริงๆค่ะ A แล้วก็ B ตัวนี้นะคะซอง A เทใส่น้ำ พร้อมกับซอง B เลยปะ นั่นไง เพราะในรูปคือเติมซอง A ลงไป น้ำใส่กระมังนะคะที่แบบหน้าเราใส่ได้พอดีนะคะ ก็เลยเอาซอง A ใส่ลงไปแล้วก็ เอาหน้าใส่ปุ๊บ เอาหน้าลงไปในกระมังเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดีกว่าอันนี้เดี๋ยวทำวิดีโอ present เล่นๆนะให้ดูแยกดีกว่าเดี๋ยวขอไปศึกษานิดนึงว่าซอง A ซอง B อะไรยังไงเดี๋ยวมาว่ากันนะคะอันนี้ถ้าใครเคยเล่นแล้วคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวไอพีไปเล่นดูนะคะแล้วเดี๋ยวมาแจ้งกันเดี๋ยวทำวิดีโอสั้นๆให้ดูตัวนี้เนาะมาดูตัวต่อไปค่ะต่อไปค่ะยังไม่จบกับมาสก์นะคะอันนี้เป็นมาสก์ของ Leader นะคะที่รู้สึกจะเป็นสูตรใหม่หรือยังไงนะคะ AP ได้มา อย่างละ10แผ่นนะคะ มีด้วยกัน2สูตรคือสูตรสี ชมพูนะคะ ตัวนี้เป็น Bright Intense Mask นะคะ มาร์กดูแลผิวที่มีจุดด่างดำนะคะ ผิวคล้ำนั่นเอง ส่วนสีม่วงตัวนี้นะคะ เป็น Snail Intense นะคะอ๋อโอเค นี่เป็น Bright เนาะ ตัวนี้เป็น Snail Intense Mask นะคะ แผ่นมาร์กหน้าเพื่อดูแล ปัญหาสิวนะคะ แล้วก็ ริ้วรอยด่างดำที่เกิดจากสิวนะคะ แล้วก็ผิวแพ้ระคายเคืองง่ายนั่นเองสองสูตรนี้นะคะของ Mask Leader ใครที่คุ้นหน้าคุ้นตากับ Mask Leader ที่เป็นเหมือนรูปหลอดทดลองนะคะ สูตรนั้นจะราคาสูงขึ้นมานิดนึง แต่ประสิทธิภาพเขาก็ตามเนื้อเรื่องราคาเขาไปนะคะ อันนี้รู้สึกจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะคะ แล้วก็ราคาก็จะถูกลง ถามว่าราคา ต่อแผ่นบางที่ก็ 20 บางที่ก็ 25 นะคะ AP ได้มา 25 บาท ราคาไม่ได้แพงมากเช็ค AP ลองใช้และเอาตรงๆนะคะ 1 แผ่น แผ่นมาร์กไม่ได้ขี้เหร่นะคะ ที่สำคัญไม่ได้ขาดง่าย ไม่ได้เป็นกระดาษคือแบบดึงคลี่ออกมาแล้วขาด ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ มันเป็นแผ่นมาร์กที่แบบ เฮ้ย ราคา 25 บาท มันมีด้วยหรอ มันมีนะคะ ก็เลยแบบ ฟินมากเลยทีนี้ฉันแบบไปฟิตเนสฉันใช้ที่แบบทิ้งขว้างได้แบบประหยัดเงินมากขึ้นกว่า 10 บาท เพราะว่าถ้าเราใช้ปกติเราใช้มาสก์ ที่ถูกสุดก็จะเป็นของวสันต์อ่านวสันต์ก็ 35 39 คืออะไร My Beauty Diary ก็ประมาณ 35 บาทหรือ 30 บาท ก็ราคาก็แพงกว่า 5 บาท 10 บาทประมาณนี้นะคะ ถือว่าแบบนี้ก็ได้ save ลงมาอีกขั้นหนึ่งนะคะ ก็ โอเคน้ำซอสก็พอเหมาะไม่น้อยเกินไปแล้วก็ไม่ได้มากเกินไปนะคะ ใครที่ชอบการมาร์กหน้าอยู่แล้วไปลองดูนะคะ ตัวนี้เป็นทางเลือกเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งทาง เพราะว่าโอเคมาก love มากนะคะ อาจจะต้องตุนมาเพิ่มเพราะว่าเราใช้วันหนึ่งแบบ3แผ่น ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ เป็นแปรงสีฟันบ้างดีกว่าเห็นคนใช้เยอะมากนะคะ ตัวนี้ ไม่รู้ว่ามันจะใช้ดีหรือไม่ดี มันเป็นแปรงของ Kiss You คือฮิตมาก AP เลือกสีชมพูแล้วก็เลือกสีเลือก เขาเรียกหัวแปรงแบบนุ่มนะคะ มาลองใช้ ก็คงเคยเห็นกันแล้ว แล้วก็ใครใช้ดีก็ลองเล่าให้ฟังว่ามันดียังไง เดี๋ยวไปลองใช้เองนะคะ ว่า work ไม่ work เห็นมันเป็นแบบ ไม่รู้ว่าเรายังไม่รู้มากนะคะ เดี๋ยวขอไปศึกษาอันนี้เอามาฮอมาเหอให้ดูกันเนาะต่อไปค่ะ อีกหนึ่งสิ่งที่ได้มาจากน้องพลอยนะคะ นั่นก็คือหวี นั่นเองตัวนี้ AP ตั้งใจเลย pre รอบนี้คือตั้งใจ pre เจ้าหวีตัวนี้นะคะ เป็นของ บิจอน่าหรอ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะคะ เป็นหวีแบบไฟฟ้าใครเคยเห็นหวีหน้าตาประมาณนี้ รู้สึกจะเป็นชีโก้แทงโซ เราต้องขออภัยจริงๆ ถ้าชื่อแบรนด์นั้นเราอ่านไม่ถูกต้องหรือลืม AP เคยลองแล้วนะ แม้กระทั่งตัวที่เป็น Angel ที่เป็นปีก Angel กับเป็นรูปลักษณ์หน้าตาแบบนี้นะคะ ลองแล้วมันก็ไม่ได้สมคำที่เขาเคลมหรือไม่ได้อะไรมันได้แค่พกพาเท่านั้นเอง ทีนี้ก็เลยไปเสาะหาดูแล้วก็ ดูรีวิวดูอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ มาเจอตัวนี้ซึ่งความแปลกของเขาคือเขาเป็นหวีไฟฟ้านั่นเองแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ อ่ะสิ่งที่จะทำให้มันใส่เป็นไฟฟ้าได้ก็คือคุณเลื่อนออกใส่ถ่านค่ะ2ก้อน นะคะ อ่ะ เขาก็จะมีแบบที่เก็บหวีเหมือนกัน AP เลือกสีฟ้ามิ้นท์มานะคะ เขามีด้วยกันหลายสีพอสมควร สีมีสีชมพูสีม่วงสีคืออยากได้ทุกสีเลยน้องส่งมาให้ดูแล้วแบบ ฉันอยากได้ทุกสี แต่ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เนื่องจากราคาก็สูงพอสมควรอ่ะ ด้าน แปรงของเขานะคะ เป็นเหมือนเหล็กๆเนี่ยค่ะ พอเราถอดฝาครอบออกมาเนาะคล้ายๆกันเห็นไหม แล้วก็ตรงนี้มีปุ่มนะคะ ให้กด เดี๋ยว มันจะมีเสียงแบบนี้ คือ เขาใช้แม่เหล็กไฟฟ้าประมาณนี้ และที่สำคัญ AP ลอง test แล้วเวลาหวี คือลองเทียบระหว่างแบบนี้กับอีกแบบหนึ่งที่ไม่มี ไฟฟ้าค่ะ มัน คือเอาง่ายๆผมอะขาดหลุดร่วงอยู่แล้ว ถ้าเวลาหวีอะมันน้อยมันต้องมีอะหวีผมมันต้องร่วงติดแปรงมาถูกไหมคะหวียิ่งหวีแบบเนี้ย ผมเส้นผมจะเข้าไปติดอยู่ข้างใน ตัวรุ่นที่ไม่เป็นแบบนี้ของอีกอันนึง <laughs> คีปไว้ในนะที่เข้าใจนะคะ ผมจะติดเข้าไปข้างในเยอะมาก แต่ใช้แบบนี้แล้วเปิดแบบแม่เหล็กอย่างเงี้ย คือน้อยค่ะ ไม่ค่อยมีติดเข้ามา รู้สึก AP น่าจะเคยไลฟ์ให้ดูแล้ว เวลาหวีคือสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลย ผมร่วงก็จริงแต่ร่วงไม่เยอะไม่ติดเข้าไปในนี้เยอะนะคะ สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลย ส่วนที่เหลือคือ โอเคนะ มันดีกว่าตัวนั้นเยอะเลยสำหรับแปรงตัวนี้นะคะ ใครที่แบบชอบหวีผมหรือไว้ผมยาวอยู่แล้ว แล้วก็สนใจเรื่องแบบหวีหวีอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองหามาเล่นดูนะคะ ตัวนี้เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งเลยคือแบบ ก็พกพาได้แต่เพิ่ม option ให้มันแบบดูดีขึ้น แล้วก็ใช้งานได้ดีมากขึ้นกว่า แบบ นั่นแหละนะ <laughs> โอเค ผ่านไปกับร้านน้องพลอยนะคะ จริงๆมันก็มีอีกหลายอย่างที่เราได้มาแต่แบบ มันก็ ใช้ไปบ้างแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยไม่ได้เอามาว่ากันคือแบบ คือมันหลายสิ่งแล้วบางทีเรารีบด้วยแล้วก็ลืม เชื่อเหอะ AP ลืมพูดกันตรงๆเลยบางทีมันก็มี ได้มาแล้วพยายามไง อย่างเมื่อก่อนคือได้มาก็จะเปิดถุงช้อปเลย เพราะว่าเรากลัวไงเอาไปใช้แล้วก็ลืมมาเหอะให้เพื่อนๆบางทีแบบไปทำอีกที เฮ้ย ตัวนี้ไปโผล่ใน favorite ได้ไง ไม่เห็นแบบมาฮอมาให้เลยดูเลย อ่ะ โอเค ก็พยายามจะไม่ลืมนะคะอ่ะมาดูสิ่งต่อไปดีกว่า จากร้านอื่นบ้างเดี๋ยวมันจะนานคลิปยาวนะคะ เผลอๆจะได้เป็น2คลิปหรือเปล่าไม่แน่ใจ เห็นกัน AP ลงทาง แฟนเพจไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราได้ลิป อันนี้ได้มาอย่างงงๆนะคะ เป็นการ ประมูลมานะคะเจฟฟี่นะคะ สี Watermelon Soda นะคะ เป็นสี Limited หน้าตาคือใครที่เป็นสาวกเจฟฟี่รุ่นก่อนจะเป็นสีชมพูถูกไหมคะ ตัวนี้รู้สึกจะออกมาใหม่เป็นสีเหลือง แล้วก็กลิ่น Watermelon Soda สีพูดผิดสีนี้นะคะ มีความพิเศษของเขาก็คือมีกลิ่นของ Watermelon ด้วย เดี๋ยวให้ดู สี หัวแปรงเขาก็นะ ไม่ต้องพูดมาก แบรนด์นี้ก็คนเล่นกันเยอะนะคะ แล้วก็ AP ชอบนะ สีเขาแบบ จัดจ้านดีแล้วก็ที่สำคัญคือเขาเรียกไงอะเนื้อ texture มันไม่แห้งมากเกินไปนะคะ ตั้งแต่เคยลอง lip liquid มาเราไม่เอ่ยแล้วกันว่าเคยลองแบรนด์ไหนมาบ้าง ลองใครถ้าตาม AP จริงๆ น่าจะรู้ว่าเราลองกันไม่กี่แบรนด์หรอกนะคะ เพราะ AP ไม่ค่อยได้ปลื้มกับ liquid matte อะไรประมาณนี้สักเท่าไหร่นะคะ ก็ซื้อมาลองเล่นบ้าง แต่ AP ชอบจิฟฟี่ตรงที่เนื้อเขาดีที่สุดนะคะ แล้วก็ ดีกว่าหลาย ๆ แบรนด์ที่ AP ลองมานะคะ ก็เลยชอบก็เลย <laughs> กด เขาเรียกอะไร กดแย่งประมูลเขามานั่นเองนะคะ สี Watermelon Soda อาจจะไม่มีแล้วเนาะเพราะว่ามันเป็น Limited แล้วก็out of stock นะคะ ก็ต้องเสียใจด้วยจริง ๆ นะคะอะค่ะ